สวัสดีตอนเช้านะครับผมเช้านี้ก็เดี๋ยวจะเอาพ่อพันธุ์มาใส่ในกรงเพาะนะครับผมเนื่องจากแยกไปนะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์ผัดขนก่อนนะครับแม่พันธุ์ผัดที่หลังผมก็เลย จับแยกไปนะครับผมเดี๋ยว เผื่อพ่อพันธุ์เขาอยากผสมแล้วตัวเมียเขาไม่ยอมกลัวเขาจะไล่ตีนะครับผมแม่พันธุ์กรงที่หนึ่งนะครับ ก็ขนเต็มแล้วนะครับผม อันนี้เป็นกรงที่สองนะครับกรงที่สองจะเข้าคู่กับเผือกนะครับอันนี้เป็นลูกเชื้อสายหัวนะครับ เชื้อเผือกสายหัวนะครับผม ก็จ่ายลูกมาทั้ง ด่างหัวแล้วก็เผือกเลยนะครับผมตัวนี้ ส่วนคู่นี้จะเป็นแม่ห้าสิบอินโดนะครับ อันนี้เป็นแม่ห้าสิบอินโดก็ขนเริ่มเต็มนะครับ เหลือเหลือหางอีกนิดนึงนะครับ แม่ห้าสิบอินโดจะเข้ากับพ่อพันธุ์ลูกเชื้อ เป็นเชื้อโอวัลตินนะครับผมเป็นเชื้อโอวัลติน พ่อนี้กับแม่นี้ก็จ่ายโอวัลตินมาให้ผมหลายตัวแล้วนะครับผม ก็หลุด คิว ซี โอวัลตินมาหลายตัวอยู่ก็ขนเต็มแล้วนะครับ ขนเต็มแล้วก็เดี๋ยวรอ ใส่ ไปในกรงเลยนะครับ ขนเต็มก่อนแล้วด้วย อันนี้จะเป็น พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ตัวที่สองนะครับกรงที่สองที่เข้าคู่กับ แม่เชื้อเผือกเมื่อกี้นะครับ สายหัวนะครับ ก็เลี้ยงลูกดีจ่ายลูกดีเลยนะครับ เลี้ยงลูกดีไม่มีอาการจิกไข่จิกลูกนะครับ นี่ก็นิสัยดีนะครับ นิสัยดีก็เดี๋ยวฤดูกาลหน้าก็น่าจะมารัวๆนะครับผม นี่ลูกเขานะครับลูกลูกเขาฤดูกาลที่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคอกที่ ที่สามนะ อันนี้เป็นคอกที่สามลูกนกคอกที่สามก็คิ้วแดงทั้งสองข้างนะครับ ตาแดงน้ำมันด้วยเพราะว่าพ่อเขาเป็นตาแดงน้ำมันนะครับเดี๋ยว มาจับ แม่พันธุ์เขาเอ่อพ่อพันธุ์เข้าไปในกรงนะครับ นี่ก็ขนเต็มแล้วนะครับ นี่ขนเต็มแล้วนี่ นะครับก็เหลือแก้มนิดนึงนะครับ เหลือแก้มกระจุกนิดนึงนะครับ หางอีกนิดนึงนะครับผมก็ ฤดูกาลนี้ก็น่าจะติดพร้อมนะครับผม ส่วนคู่นี้จะเป็นโอวัลตินนะครับ เข้ากับห้าสิบหัวเขม่านะครับ คู่นี้ผัดขนก่อนใครเพื่อนเลยครับ ผัดขนหนักมากนะครับ ตอนนี้ก็ขนเต็มแล้วหวังว่าจะมีผลงานมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมคู่นี้ คู่นี้ก็น่าติดตามนะโอวัลตินโอวัลตินตัวนี้จะเป็นลูกของกรงที่หนึ่งเมื่อกี้นะที่ผมบอกไป ที่พ่อเป็นลูกเชื้อโอวัลตินนะครับแม่ห้าสิบอินโดก็มาจับเข้ากับห้าสิบหัวเขม่านะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมคู่นี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมเดี๋ยวเรามาจับ ให้พ่อพันธุ์เข้ากรงกันเลยดีกว่านะครับผม นี่วิธี การเอาเข้าก็อย่างนี้เลยนะครับ เทียบนะครับเปิดเปิดกรงแล้วก็ให้เขาบินเข้าไปเลยครับ พ่อแม่เขาจะ รู้กันแล้วนะคือแบบว่าเขา รู้รู้จักกันแล้วคือคุ้นชินกันแล้วครับ ส่วนพ่อพันธุ์ก็เป็นงานนะครับ ก็ไม่ต้องไล่มากครับ ก็บินเข้าไปเลยนะครับผม บินเข้าไปปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิปฏิกิริยาของ แม่พันธุ์ดีกว่านะครับ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์เขาก็ จำพ่อพันธุ์ได้นะครับจำคู่ของเขาได้ก็ไม่มีอาการที่จะไล่ตีไล่จิกกันนะครับผมถึงจะแยกกันไปนานแค่ไหนเขาก็ยังจำเสียงกันได้ยังจำกันได้นะครับผมนี่นะครับ อ่าตัวเมียก็ออกลูกอ้อนเลยนะครับออกลูกอ้อนเลยนะครับผมก็รอขนเต็มสักหน่อยก็น่าจะ พร้อมทำรังไข่นะครับอ่าวิธี ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวไปเก็บใบสนมาใส่นะครับผมเก็บใบสนมาใส่นะครับเดี๋ยวแต่งรังให้เขาสักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงผัดขนเขาก็จิกรังเล่นหรือรังเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวไปหาใบสนมา ให้เขาได้ทำรังกันอีกนะครับผม ส่วนรังก็เดี๋ยวเอาใยมะพร้าวรองนะครับผม อ่า ก็มีเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมใครสงสัยอะไรก็ทักสอบถามกันได้นะครับสวัสดีครับผม